เส้นทางวัดซีซั่น2สัมผัส 15 เส้นทางแห่งศรัทธา และออกตามหาความสวยงามของชีวิต ไปดูหลากสถานที่ ซึ่งมากด้วยตำนาน ไปเห็นความอลังการ มากกว่าที่เคยได้เห็น กับความสวยงามที่คุ้มค่าแก่การออกตามหา และพลังศรัทธา ที่มาพร้อมกับความเชื่อ ติดตามความมหัศจรรย์ของเมืองไทยกับ 15 เส้นทางแห่งศรัทธาได้ที่ Facebook Tourism Product เส้นทางวัดซีซั่น2 ลองไปแล้วจะรู้ว่า Amazing ยิ่งกว่าเดิม
และนี่แหละครับคือเส้นทางแห่งศรัทธาทั้ง
ค่ะ
15 เส้นทางนะครับในโครงการวัดเส้นศรัทธานำทางนะครับเส้นทางนำเที่ยวซีซั่น2นั่นเองด้วย